สวัสดีนะคะสวัสดี
ปึ๊บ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 อะไรลูก
FC น้องอายทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็
อะไรครับ ปึ๊บปึ๊บ อู้
จม
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ส้ม อู้ลูกเบลอเลย
คุณพี่วราลักษณ์นะคะได้มอบ
ขอบคุณคุณพี่ก่อนขอบคุณคุณป้าก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณพี่นะครับขอบคุณคุณพี่วรารักษ์นะครับผมครับ
มอบส้มนะคะ ให้กับครอบครัว
ส้มโอถึงแล้วนะครับผม
ส้มโอ
ส้มอะไรนะเรียกส้มอะไร
ส้ม
ส้มไม่ใช่ส้มโอ
โอ้ ส้มเฉยๆลูก ครับส้มมาถึงแล้วนะครับ
ค่ะก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
พ่อพูดผิด
ไม่เป็นไรลูกพูดผิดก่อนเป็นไรมันเป็นส้ม
ก็ ขอให้ครอบครัวของคุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
เมื่อกี้พ่อก็บอกว่าสับปะรด
<laughs>
พ่อพูดผิดเด้เนาะ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ สมความมุ่งมา่ปรารถนานะค
อยากกินนมเปรี้ยว
โอ้ยอยากกินนมเปรี้ยวกินก่อนกินเลยครับ
ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับคุณพี่ครับขอบคุณมากครับผม
อะไรนะ
วันนี้
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ